ดร.เอ้นะครับ ลงพื้นที่มาช่วย หมอบัญญัติหาเสียงครับความจริงก็ หาเสียง ลงพื้นที่มา วันสองวันแล้วล่ะหลังจากที่ได้เบอร์นะครับแต่ว่า วันนี้ก็ เรียกว่า สด แล้วก็คิดว่าจะได้รับความสนใจนะฮะจาก พี่น้องชาวระยองเขต3แล้วก็พี่น้องทางบ้าน
ใช่
นะครับที่ติดตาม โซเชียลของดร.เอ้ นะครับ
ใช่ครับ
ค่ะดร.เอ้เองคะในส่วนของรูปแบบการหาเสียงอยากให้ขยายความนิดนึงว่าจากวันนี้ไปจนถึงก่อนวันที่ 10นี่ค่ะเรามีการวางรูปแบบหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะมาช่วยหมอยังไง
ตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ กำลังลงมาในพื้นที่มาช่วยพี่หมอบัญญัติเยอะมากนะครับ วันนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับ ยังมีทีมงานกรุงเทพอีกหลายคนรวมทั้ง คุณชัยวุฒิบรรณวัฒน์อดีตรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ลง
ต่างจังหวัด จาก
มาทุกวันแล้วครับ แล้วโดยเฉพาะผมเองเนี่ยผมก็เป็นคนระยอง ก็ต้องมาช่วยคนบ้านเราพี่หมอบัญญัติช่วยคนมืออาชีพ
ครับครับ ครับ
แล้วก็วิธีการหาเสียงแน่นอนที่สุดครับ เราลงไปใกล้ชิดพี่น้องประชาชนจริงๆ เพราะวันนี้ไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยดูเฉพาะเรื่องของโซเชียลมีเดียอยากเห็นตัวจริงๆว่า พี่หมอบัญญัติเนี่ย เขาอยู่ที่นี่เรียนที่นี่แล้วทำงานที่นี่ให้กับพี่น้องประชาชน ขอเถอะครับขอให้พี่น้องคนแกลงคนเขาชะเมาเนี่ย ค่อยๆใจเย็นคิด อยากได้ผู้แทนที่มีความเป็นมืออาชีพเขาเรียนหนังสือที่นี่โรงเรียนเขาก็อยู่ที่นี่บ้านเขาอยู่ที่นี่ ช่วยเขามีโอกาสเป็นผู้แทนไม่ใช่อะไรแล้วครับจะได้มาช่วยคนระยองคนแกลงคนเขาชะเมาบ้านเรา และผมเองก็ไม่ใช่มาในฐานะของพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นมาในฐานะของคนระยองคนหนึ่งด้วยซึ่งรัก บ้านเกิดของเรามาช่วยคนบ้านเรามาช่วยพี่หมอบัญญัติมาช่วยคนที่เป็นผู้แทนอย่างมืออาชีพครับ
ค่ะในส่วนของการลงพื้นที่จะมีการสลับสับเปลี่ยนในส่วนของแกนนำอะไรยังไงบ้างคะ
โอมาเยอะครับวันนี้ผมก็มานอนค้างอยู่ 2-3 วัน แล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมีผู้ใหญ่ของพรรคมาตั้งแต่วันจันทร์เลย ก็เรียกว่าทีมชุดใหญ่ของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้รวมพลัง นะครับสามัคคีมาช่วยพี่หมอบัญญัติเต็มร้อยครับ
การเลือกตั้งที่เปลี่ยนไปจำเป็นจะต้องมีการจัดปราศรัยใหญ่ๆเพื่อที่จะปลุกระดมมวลชนหรือว่าคนที่รักประชาธิปัตย์กลับคืนมา
ก็อันนี้ตาม ความเหมาะสมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีสื่อโซเชียล นะมีสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วสื่อโซเชียลเนี่ยสามารถในลักษณะเดียวกับการปราศรัยใหญ่ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเกิดความคล่องตัวแล้วก็ การ กลุ่มเป้าหมายต่างๆเนี่ยจะได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็ คน voter เนี่ยก็มีหลายกลุ่มนะกลุ่มชาวประมง กลุ่มผู้ที่เดือดร้อนจากภัยช้างป่า กลุ่มที่ทำสวนผลไม้ที่จะต้องเดือดร้อนจากน้ำเพื่อการชลประทานต่างๆเนี่ยฮะกลุ่มต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นกลุ่มที่แยกๆกระจายกระจายกันไป เพราะฉะนั้น ผมผู้สมัครและก็ผู้สนับสนุนหรือทีม backup จากทางพรรคเนี่ย เราจะเข้าไปตามกลุ่มต่างๆนะครับ
ใช่
คงเรื่องของการจัดรวมคนต่างๆเนี่ยอันนั้นก็เป็นรูปแบบหนึ่งในการหาเสียง แต่ผมคิดว่าความคล่องตัวนั้นเราไปพบพี่น้องประชาชน นะครับสะดวกที่สุดลงทุกวันลงทุกวัน
จะลงทุกวันเลยฮะ ลงทุกวันเลยเช้าถึงค่ำนะครับ
จะ
ยังไงก็เชื่อว่ารูปแบบของการใกล้ชิดประชาชนอย่างสำคัญนะพี่หมอนะ
ครับ
ค่ะด้วยประสบการณ์ที่พี่หมอก็เป็นสสมา3สมัยแล้วค่ะในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เรามีจุดขายหรือว่าจุดเด่นประสบการณ์อะไรที่จะไปสู้กับพรรคการเมืองอื่นที่กำลังหาเสียงแข่งกับเราในตอนนี้ค่ะ
ครับ หนึ่งก็คือผมเป็นคนพื้นที่ ซึ่งทาง พี่น้องประชาชนเขาจะเรียกว่าคนบ้านเรา อันนี้ก็คือคนบ้านเรา เพราะว่าผม เติบโตที่นี่ ผมเรียนประถมต้นที่นี่
ค่ะ
เรียนโรงเรียนวัดหนองกันเกลานะฮะประถมต้นประถมปลายผมก็โรงเรียนวัดสารนาถธรรมาราม นะ มัธยมต้นผมก็เรียนที่โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวร นะพอผมไปเรียน เตรียมอุดมเรียนหมอจบศิริราชผมก็รีบกลับมา พื้นที่มาดูแลคุณพ่อคุณแม่ดูแลพี่น้อง นะคนในพื้นที่ นะครับแล้วก็ได้เป็นนักการเมืองก็ได้เป็นนักการเมืองเพราะคนในพื้นที่รัก นะครับผมเป็นนักการเมือง ในนามพรรคประชาธิปัตย์ด้วยต้นทุนที่ต่ำ หมายถึงว่าต้นทุนในการลงทุนเรื่อง เงินทองต่างๆเนี่ยต่ำมาตามแนวทางการเมืองสุจริตผมก็อยู่เป็นผู้แทนที่นี่ถึง3สมัยนับ10ปีนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ เป็นจะเรียกว่าจุดแข็งก็ได้นะที่ผมนำเสนอให้พี่น้อง บ้านเรานะได้เลือกผู้แทนคนบ้านเราเพราะเลือกแล้วได้ใช้ นะเลือกแล้วได้ใกล้ชิดนะเพราะเราโตมาด้วยกันนะเราผ่านวิกฤตการณ์ปัญหามาด้วยกันผ่านพ้นมาด้วยกัน เรียกว่ามองตาก็รู้ใจนะครับนะทั้งพี่น้องก็ดีทั้งผมก็ดีรวมกันเรียกว่าคนบ้านเรานี่แหละครับคือเหตุผลที่เรียกว่าทำไมต้องเลือกคนบ้านเราเลือกหมอบัญญัติเบอร์2อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะถ่ายทอดสื่อไปถึงพี่น้องประชาชนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ปัจจัยในเรื่องของการตั้งรัฐบาลก็ดีในเรื่องของการฟอร์มทีมรัฐบาลหรือว่ากระแสของพรรคตรงข้ามเนี่ยมันจะมีผลกับการเลือกของพรรคประชาธิปัตย์ไหมคะตอนนี้มัน รัฐบาลการเมืองใหญ่มันก็ค่อนข้างวุ่นวายค่ะแล้วก็ส่งผลกับเสียงที่ของประชาชนจะมาเลือกในเลือกตั้งซ่อมด้วยไหมคะ
ครับในส่วนของการเลือกพรรคนั้นจบไปแล้ว บัญชีรายชื่อการเลือกพรรคนั้นจบไปแล้วแบ่งฝักแบ่งฝ่ายตามพรรคการเมืองต่างๆผมว่าอันนั้น ก็ถือว่าได้ผ่านพ้นไปแล้วในการเลือกตั้งทั่วไปนะวันที่10พฤษภาคม แต่ว่าขณะนี้เป็นการเลือกสสเขต นะเข้าคูหารับบัตรเลือกตั้งเพียง1ใบนะเลือกสสที่ ท่านมั่นใจว่าเป็นสสคุณภาพ นะครับเพราะคนระยองเขต3อำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมาเนี่ยเป็นคนคุณภาพ
ใช่
ขนาดผลิตผลไม้ทุเรียนยังต้องผลไม้คุณภาพ นะทุกอย่างคุณภาพมัน ผมก็เป็นผู้แทนคุณภาพหรือเรียก product คุณภาพ นะครับที่จะ ชนะใจ ผู้ที่จะเลือกหมอบัญญัติ และเชื่อมั่นเหลือเกินว่าถ้าเลือกหมอบัญญัติแล้วไม่ผิดหวัง
พี่เอคะอย่างพรรคฝั่งตรงข้ามเองเขาก็มีกลยุทธ์ในการเข้าถึงพี่น้องประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองเราจะมีการปรับอะไรตรงนี้เพื่อให้เข้าถึงทุกคนทุกกลุ่มทุกวัยอะค่ะ
ใช่ แน่นอนครับเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าเดี๋ยวนี้คนไทยบริโภคโซเชียลมีเดียเยอะมากๆเลยจนสุดท้ายมันก็กลายเป็น อุปกรณ์เนี่ยสำหรับ ทางด้านการเมืองในการหาคะแนนเสียงพรรคประชาธิปัตย์ยุคใหม่ที่จริงแล้วเราก็ไม่ละเลยเรื่องนี้นะครับ แต่จริงๆผมเห็นด้วยกับพี่หมอบัญญัติ จริงๆแล้วคนที่จะเป็นผู้แทนเนี่ยมันต้องเป็นคนที่คนสัมผัสได้เห็นมีประวัติการทำงานที่พิสูจน์ได้ว่าเคยทำงานมาแล้วดังนั้นโซเชียลมีเดียจำเป็นก็จริงแต่ว่าการลงพื้นที่การใกล้ชิดการแสดงตัวการแสดงความตั้งใจยังเป็นหลักส่วนโซเชียลมีเดียนั้นเป็นเสริมนะครับให้กระจายถึงทุกที่มากยิ่งขึ้นตรงนี้พรรคประชาธิปัตย์ตั้งใจจะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะฝากให้เชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเลือกตั้งเพราะว่าวันเลือกตั้งซ่อม ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งซ่อมประชาชนจะชอบออกมาใช้สิทธิ์กันน้อยกว่าเลือกตั้งใหญ่
ครับก็เที่ยวนี้จังหวัดระยองเขต3อำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมา อยู่ในการจดจ้องของพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนั้นต้องถือว่า มีตำหนินะฮะสินค้านะอาจจะเรียกว่ามีตำหนินะ ก็ ไม่ผ่านต้องซ่อมถึงต้องซ่อมครับ หมอบัญญัตินะครับก็มีทักษะ นะในการซ่อมคนซ่อมบ้านซ่อมเมืองแล้วก็ซ่อมระบบประชาธิปไตย นะซ่อม ให้ได้นักการเมืองที่มีคุณภาพนะเข้ามาให้มากๆนะครับเพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับทีนี้การที่จะทำให้หมอบัญญัติได้เป็นผู้แทนคุณภาพของพี่น้องพี่น้องก็ต้องออกมาเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับเที่ยวที่แล้วยังไม่ถึง
ใช่
80% เที่ยวนี้ถ้าได้เกิน 80% นะก็จะเป็นอะไรที่ความมีส่วนร่วมในการ ปกครองตามระบอบประชาธิปไตยเกิดความสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะครับมาเลือกตั้งกันเยอะๆแล้วก็เข้าคูหารับบัตรเลือกตั้ง1ใบนะครับกาผู้แทนคุณภาพคนบ้านเราหมอบัญญัติเบอร์2ครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้พี่หมอย้ำนิดนึงค่ะว่า ในการเลือกตั้งครั้งนี้เราแข่งกับอะไรเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่ามีแค่2พรรคการเมืองอะค่ะ
ครับก็ ที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือ แข่งกับตัวเองนะถ้าเราแข่งกับตัวเองเนี่ยเราจะนำเสนอแต่สิ่งดีๆออกไปให้พี่น้องประชาชนได้เห็น นะครับผมเชื่อว่า คุณภาพของผมหรือความดีของผมเนี่ย 100% เนี่ยผมว่าพี่น้องประชาชนอาจจะเห็นไม่ถึง 100% นะครับทีนี้ด้วยวิธีการเดี๋ยวนี้มีสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลนะครับทำให้เห็นตัวตนนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะนำตัวตนของผมจริงๆที่เป็น fact ที่ไม่ใช่ fake นะครับแล้วก็นำเสนอออกไปให้กระจรกระจายไปให้มากที่สุดขณะเดียวกันผมก็จะ ไม่โจมตีคู่แข่งขันเพราะเราถือว่าการแข่งขันนั้นต้องสปิริตนะสปิริตนะด้วย เป็นการเมืองสุจริตนะไม่โจมตีใส่ร้ายป้ายสีคู่แข่งและก็หวังว่าคู่แข่งก็ไม่ใส่ร้ายป้ายสีผมด้วยเช่นเดียวกันเมื่อการแข่งขันเลือกตั้งสำเร็จพื้นที่ก็ยังเป็นพื้นที่ที่รักใคร่สามัคคีสมานฉันท์กันเหมือนเดิมนี่คือการเมืองที่พึงประสงค์ที่ผมหวังและตั้งใจที่จะสื่อไปถึงทุกๆคนครับ
นี่น่ารักจังเลยครับไม่ว่าใครเลยนะฮะ เรื่องหมอบัญญัติเบอร์2นะคนบ้านเรา
ครับคนคุณภาพ
ครับส่ วนทางท้ายครับในกรณีที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ทางพรรคเพื่อไทยได้มีการมาติดต่อสอบถามอะไรหรือว่า มา
อันนี้ต้องถามผู้ใหญ่ของพรรคแล้วล่ะครับ
ครับ
แล้วก็ย้ำนะครับว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์รวมพลังสามัคคีจริงๆ การเลือกตั้งที่ระยองเขต3นี่สำคัญมากๆ เพราะว่าระยองเนี่ยเคยเป็นดินแดนของพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์เคยสร้างคุณงามความดีให้กับระยองมาเยอะมากๆแล้ววันนี้เราได้ เรียกว่าพระเอกตัวจริงอ่ะพี่หมอบัญญัติผมว่าวันนี้เราโฟกัสเรื่องนี้คือมาช่วยให้คนระยองเนี่ยได้ผู้แทนที่ดีๆเข้าไปในสภาผู้แทนที่เป็นคนบ้านเราแล้วก็คนมืออาชีพมากกว่าครับ
แล้วที่พรรคเพื่อไทยก็มีการจะไปร่วมรัฐบาลเนี่ยมีการติดต่อมาบ้างหรือไม่ครับ
ก็อย่างที่ผมนะครับผมก็ไม่ทราบเลยจริงๆนะครับแล้ววันนี้เราโฟกัสที่ตรงนี้จริงๆนะครับ
และกรณีที่แบบว่าวันที่ 22 นี้ทักษิณจะเดินทางมา จะมีผลกระทบกับการโหวตนายกหรือไม่หรือว่าท่านมีความเห็นอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปก็ไม่รู้ว่าท่านนายกทักษิณจะกลับมาวันนั้นหรือเปล่านะครับแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของการเมืองระดับชาติแต่วันนี้ที่ผมย้ำก็คือวันนี้ประชาธิปัตย์เนี่ย เรามุ่งเน้นจริงๆว่าเรารวมพลัง และพิสูจน์ได้เห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นจริงๆนั้นเนี่ยเรา ยังสามัคคีเรายังทุ่มเทให้กับการเลือกตั้งในพื้นที่โดยเฉพาะเขต3ที่ระยองเนี่ยครับ
ครับผมในนามของรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เป็นกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ท่านหนึ่งนะครับขอนำเรียนว่าการร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังไม่มีการประชุมคณะกรรมการบริหารร่วมกับสสนะครับเพราะฉะนั้นก็ณนาทีนี้นะครับยังไม่มีข่าวว่าพรรคประชาธิปัตย์และสสที่ 25 ท่านนี้มีมติในการเข้าร่วมรัฐบาลนะครับส่วนข่าวสารที่ออกไปนั้นก็อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวหรือเกิดจากการวิเคราะห์ข่าวของสำนักข่าวต่างๆก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ทุกคน
ปล่อยคาราวาน
ไปคาราวาน
ก็เป็นการให้สัมภาษณ์จากทางด้านของ การหาเสียงนะคะคุณหมอบัญญัติเจตนาจันทร์นะคะเบอร์2ผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์นะคะวันนี้ดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะก็เดินทางมาลงพื้นที่แล้วก็ช่วยหาเสียงกัน วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็จะมีการสลับจากบรรดาแกนนำของพรรคนะคะ หาเสียงแบบเคาะประตูบ้านนะคะโดยทางด้านหมอบัญญัติเองนะคะสส3สมัยนะคะอดีตสส3สมัยก็ มั่นใจในผลงานแล้วก็การทำหน้าที่สสที่ผ่านมานะคะว่าจะได้รับความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมานั่นเองค่ะส่วนการสื่อสารในระดับโซเชียลมีเดียค่ะทางด้านดร.เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะก็ยังคงต้องใช้แนวทางนี้เพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะในการหาเสียงแต่สิ่งสำคัญค่ะจะต้องเอาตัวจริงๆของผู้สมัครค่ะไปเคาะตามประตูบ้านไปให้พี่น้องประชาชนได้เห็นได้รับทราบถึงความตั้งใจนะคะของพี่น้องประชาชนนะคะของผู้สมัครที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองค่ะ นี่ค่ะกำลังจะนั่งรถนะคะไปหาเสียงที่หาดแม่พิมพ์นะคะวันนี้พรรคประชาธิปัตย์เลือก location โซนชายทะเลวันหยุดพักผ่อนนะคะไปแนะนำผู้สมัครนะคะให้กับพี่น้องประชาชนค่ะก็นำโดยดร.เอสุชัชวีนะคะสุวรรณสวัสดิ์และก็ผู้สมัครค่ะนายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์นะคะ การลงพื้นที่หาเสียงค่ะก็ จะ ลงอย่างต่อเนื่องจนกว่าจะถึงวันสมัครนะวันเลือกตั้งนะคะตรงกับวันที่10 กันยายนนี้นะคะมีเวลา 2-3 สัปดาห์นะคะในการหาเสียงค่ะ
มาด้วยกันไหมเมื่อกี้ไอเอ็นด้วยกันไหมครับ
มีการให้แอดมินขึ้นไปด้วยนะคะแอดมินขออยู่ข้างล่างก่อนนะคะ มีการตอบประเด็นการเมืองอื่นๆด้วยเพราะว่าได้สอบถามไปว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยมีการติดต่อมาร่วมรัฐบาลหรือยังค่ะคุณหมอบัญญัติในฐานะหนึ่งในกรรมการบริหารพรรคยืนยันชัดเจนนะคะยังไม่มีมติไปร่วมใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของสสเท่านั้นนะคะ เบื้องต้นนะคะยังคงขอทำหน้าที่ในการ เลือกตั้งซ่อมให้สำเร็จนะคะเพื่อเข้าไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ หันทางนู้นแล้วเหรอ นี่ มีรถซาเล้งด้วยเป็นไง นี่ค่ะก็ พร้อมไปหาดแม่พิมพ์แล้วนะคะ
คุณหมอโผล่
คุณหมอโผล่หน้าขึ้นมาหน่อย นะคะก็เป็นการชูสัญลักษณ์เบอร์นะคะ
1 2 3รูปหนึ่ง1 2 3โอเค
ปล่อยขบวนคาราวานนะคะ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง ชาวระยองเขต3อำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมาพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ ทีมหาเสียงของหมอบัญญัติเบอร์3วันนี้มีดร.เอ นะครับมาช่วยหมอบัญญัติหาเสียงเบอร์2อ๋อสสเขต3
ต้องเขต3เบอร์ 2ตอนนี้หัวหน้าพรรคยังไม่มีการเลือกนะคะยังเป็นคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะยังเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคอยู่นะคะ
ครับ เอาใหม่เอาใหม่ ครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวระยองเขต 3อำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมา
ในส่วนของหัวหน้าพรรคคนใหม่ยังไม่ได้มีการเลือก
วันนี้หมอบัญญัติ ผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์เบอร์ 2 นะครับพร้อมด้วยดร.เอสุชัชวี
แต่อย่างใดนะคะกำลังรอนัดวันกันอยู่ค่ะ
วันนี้ท่านมาช่วยหมอบัญญัติหาเสียง เราจะมุ่งหน้าไปพบปะพี่น้องนักท่องเที่ยวที่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์นะแล้วก็เดี๋ยวตกเย็นก็จะไป พบปะพี่น้องที่ตลาดเย็น ตลาดสามย่านนะครับวันนี้ก็ ซอฟต์สองงานสองพิกัดด้วยกันนะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่มาทำข่าวนะให้พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศที่จดจ้องการเลือกตั้งซ่อมที่ระยอง นะอำเภอแกลงอำเภอเขาชะเมานะครับก็ ผมหมอบัญญัตินะครับ คนพื้นที่คนพี่น้องเรียกว่าคนบ้านเรา คนบ้านเรา ผมเติบโตมากับพี่น้อง ผมเรียนหนังสือที่นี่นะผม จบจากหมอผมก็รีบกลับมาทำงานที่นี่รับใช้พ่อแม่พี่น้อง ผมพร้อมรับใช้พี่น้อง
เอาละค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังคะเดี๋ยวในช่วงนี้แอดมินพัชรินทร์รัตนชัยนะคะต้องขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังผ่านเพจ
ในนามสส ประชาธิปัตย์ระยองเขต 3 ผมพร้อมเต็มที่ครับหมอ
ผ่าน YouTube INN News Channel ค่ะก็เป็นการติดตามทำข่าวนะคะของ
บัญญัติเบอร์ 2 ครับ พร้อมครับ
การหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งวันนี้หมอบัญญัตินะคะก็ ควงดร.เอ้สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะมาลงพื้นที่หาเสียงนะคะโดยเฉพาะจะเตรียมไปที่หาดแหลมแม่พิมพ์นะคะแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นของพรรคก้าวไกลนั่นเองค่ะที่ไป
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านครับวันนี
หาเสียงที่บริเวณตลาดสิ้ริพิบาลนะคะก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะที่แอดมินนำมาฝากแล้วก็ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะสามารถที่จะติดตามรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ขบวนของเราจะออกเดินทางไปชายหาดแหลมแม่พิมพ์
YouTube inn News Channel นะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการรับชมค่ะช่วงนี้แอดมินพัชรินทร์รัตนชัยต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ